โรงเรียนบ้านหัวดงยาง กลุ่มบ้านดุงสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสมจิต อ่อนละมุน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 10 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 84 คน ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของจังหวัดอุดรธานี และคำสั่งจังหวัดอุดรธานี เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้โรงเรียนทุกสังกัด งดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนแอร์ ออนไลน์ ออนดีมานด์ และออนแฮนด์ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอน สถานศึกษา ศึกษารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบออนแอร์ ออนไลน์ ออนดีมานด์ และออนแฮนด์ เข้ารับการอบรมการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนผ่านอิเล็กทรอนิกส์ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อสำรวจความเหมาะสมในการจัดการเรียนรู้ คุณครูจัดเตรียมการสอนที่เหมาะสมกับระดับชั้นของตนเอง สถานศึกษาดำเนินการตามรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนที่วางแผนไว้ ผู้ปกครอง สนับสนุนการจัดการเรียนการสอน จัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ เช่น โทรทัศน์ โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ตที่ใช้ในการเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนในขณะที่นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน นักเรียน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนที่บ้าน เตรียมอุปกรณ์การเรียน เช่น ปากกา ดินสอ เตรียมอุปกรณ์สำหรับการเรียนรู้ เข้าเรียนในกลุ่ม ตามที่คุณครูประจำชั้นกำหนด หรือรับใบงานตามที่คุณครูประจำชั้นนัดหมาย
ยายนี่ก็เอาแบบออนแฮนด์ล่ะ มันสะดวกดี
เป็นหยังคือคิดว่าจะเอาออนแฮนด์
มันเด็กน้อยมันได้มาเรียนอยู่บ้าน
คือว่าออนไลน์ เด็กน้อยบ่มีโทรศัพท์
มันบ่มีโทรศัพท์เบิดทุกคน
พ่อแม่ก็บ่มีเวลาติ
พ่อแม่ก็บ่มีเวลาให้ลูกเด้ ทุกข์ยากอึดอยาก
เพิ่นไปไสล่ะยาย
เพิ่นไปหารับจ้าง ดำไฮ่ดำนาไปทั่วพ่อแม่
ลูกเต้าก็เลยเอาแบบ
ลูกเต้าก็
ใบงานมาเฮ็ดอยู่บ้าน
เอาใบงานมาเฮ็ดอยู่บ้าน ก็ดีอยู่ดอก ก็บ่ได้คิดนำตั๊ว
โรงเรียนบ้านหัวดงยาง ได้ทำการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนแอร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ DLTV ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ควบคู่กับทำใบงาน มีการติดต่อกับนักเรียน ผู้ปกครองผ่านกลุ่มไลน์ของชั้นเรียนของตนเอง การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ทุกวัน วิดีโอการสอนออนไลน์ มีการติดต่อกับนักเรียน ผู้ปกครอง ผ่านกลุ่มไลน์ของชั้นเรียนของตนเอง
Self. My name is Chapapon. My nickname is Q. I am studying at บ้านหัวดงยาง School. I am studying in grade 6. And I live in บ้านหัวดงยาง I live with my parents. I have one sister. My hobby is ball. My hobby sport ball. Thank you, teacher.
Okay, very good.
การจัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์ ในระดับชั้นอนุบาล 2 อนุบาล 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประถมศึกษาปีที่ 2 และประถมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณครูได้จัดทำใบงานส่งให้นักเรียนทุกวันจันทร์และวันพุธ แต่จะมีใบงานให้นักเรียนทำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยมีกลุ่มไลน์เพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างครูนักเรียนและผู้ปกครอง การติดตามการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และติดตามผลโดยใช้ช่องทางการสื่อสารทางแอปพลิเคชัน เช่น ไลน์กลุ่มประจำชั้นเรียน ถึงแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จะแพร่ระบาดอย่างกว้างขวาง แต่โรงเรียนบ้านหัวดงยางก็ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า โรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนหยุดไม่ได้ และการเรียนการสอนตามบริบทของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ อยู่ที่ไหนก็เกิดความรู้ และรอวันที่สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วนักเรียนสามารถเรียนที่โรงเรียนได้ต่อไป
มีแต่โควิด โควิด เตือนไว้ก่อน ติดไปเจอเดือดร้อน ต่อไปถึงใครใคร มีแต่โควิด โควิด อย่าชิดใกล้ แค่จับมือกัน เธอกับฉันก็เสี่ยงแล้ว ห่างๆ กันไว้ ไกลสัก 1 วา